สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าจากฝั่งเยอรมันนะคะ ตอนนี้เยอรมัน9 โมงนะคะ วันนี้อากาศเยอรมันก็รู้สึกเย็นๆนะคะ รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 10 องศาหรือ 9 องศานี่แหละค่ะ แล้ววันนี้รัฐจะมา พูดเรื่องส่งของกลับให้ฟังนะคะ การที่เราซื้อของในเยอรมันนะคะ สั่งของในออนไลน์อ่ะถ้าเราไม่พอใจนะคะ เราส่งของกลับนะคะ เนี่ยค่ะที่รัฐสั่งพรมนะคะพรมมาวันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ รัฐไม่พอใจนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่พอใจนะคะ เราก็อย่าเพิ่งไปฉีกกล่องของเขานะคะ กล่องของเขาที่ต้นตำรับของเขาเนี่ยค่ะ เราก็ไม่พอใจเราก็เก็บเข้ากล่องนะคะ เก็บเข้ากล่องเหมือนเดิม แล้วเสร็จแล้วเราก็ เขาก็จะมีให้เราไปตรุกข้อมูลของเขานะคะ ไปตรุกที่ว่าเนี่ยค่ะใบส่งกลับแบบนี้นะคะ ไปตรุกเอาในคอมของเรานะคะ ในมือถือของเราที่ข้อมูลที่เราสั่งนะคะ ของหน่วยงานของบริษัทเขานั่นแหละค่ะ เราก็ไปตรุกเอานะคะ เขาเรียกว่า Kleber นะคะ ที่นี่ที่ว่าที่ติดส่งกลับนะคะ แต่ถ้าเราไม่ไปตรุกเอาตามที่เขาบอกนะคะ เราก็เสียค่าส่งกลับปกตินะคะ ประมาณ499หรือ399ก็ตามระบบนะคะแต่ถ้าเราไปตรุกเอาเราจะไม่ได้เสียค่าส่งนะคะเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของบริษัทเขานะ <coughs> โทษนะคะ เสร็จแล้วการส่งของกลับที่นี่นะคะเขาก็จะมีสิทธิ์คุ้มครองเราอะนะคะ ในระบบของเขาที่ว่าทุกบริษัทเขาต้องจดทะเบียนอยู่แล้วใช่ไหมคะหมายถึงผู้บริโภคเงี้ยเหมือนเราสั่งของอะไรเขาเงี้ยเราไม่พอใจใช่ไหมคะ เขาก็จะมีกำหนดให้เราเลยนะคะ ว่าเราส่งคืนได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ บางบริษัทเขาก็จะให้ระยะการส่งคืนถึงประมาณ 90 วันเลยนะคะก็ประมาณ 90 วันเลยนะคะ บางบริษัทนะคะแต่บางบริษัทก็ให้เวลาเราประมาณ 15 วันนะคะแต่ส่วนมากเขาก็จะให้ประมาณ 90 วันนะคะ30 วัน 90 วันนะคะ เสร็จแล้วพอเราส่งกลับแล้วใช่ไหมคะเงินจำนวนที่เราจ่ายไปที่เขา up Konto เราใช่ไหมคะ ทางบริษัทที่เป็นเจ้าของสินค้าเนี่ยค่ะเขาก็จะโอนเงินกลับให้เราตามจำนวนเลยนะคะ โอนกลับเพราะว่าเรามีบัญชีที่เวลาเราไปสั่งอเมซอนใช่ไหมคะมันจะมีบัญชีสำหรับ abbuch ของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคือสิทธินะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนสั่งของนะคะ ในแถบยุโรปเนี่ยนะคะก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดนะคะแล้วเสร็จแล้วถ้าเราสั่งแล้วเราไม่พอใจสามารถส่งกลับได้นะคะ ไม่ต้องมาแคลงใจอุ้ยไม่อยากส่งกลับหรอกอะไรอย่างเงี้ยไม่กลัวยังไงไม่ใช่นะคะ สิทธิ์ของเราเต็มที่นะคะ เราสามารถที่จะเขียนในข้อมูลที่เขาให้เรากรอกนะคะเขียนบอกว่าเราไม่ชอบนะคะ เราไม่ชอบเราไม่พอใจนะคะ หรือว่าเราก็มีเขามีข้อมูลให้เรากรอกนะคะ ที่เราจะส่งกลับ เสร็จแล้วเราส่งกลับเราก็ได้เงินตามจำนวน แล้วก็ส่งกลับเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ แค่เราไปตรุกนะคะ ตรุกที่ว่าชื่อที่อยู่ของบริษัทนะคะตรุกออกมาแล้วเราแต่บางบริษัทเขาก็จะทันสมัยนะคะ บางบริษัทเราจะไม่ได้ตรุกเลยนะคะบางบริษัทมันก็จะเป็นQR code เนี่ยนะคะขึ้นมาเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเรากดเข้าไปดูเสร็จแล้วเราก็เอามือถือของเราเนี่ยค่ะ ที่มันมี QR code อยู่แล้วเนี่ยค่ะ QR code ของบางบริษัทเนี่ยมันจะเป็น QR code เราก็ไปให้ร้านไปรษณีย์ยิงที่ QR code เราเลยนะคะเขาก็จะมีใบชื่อที่อยู่ของบริษัทออกมาให้เราเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนก็อยากส่งกลับก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะเพราะว่ารัฐมีความรู้สึกว่าเพื่อนหลายคนก็ ไม่ทราบข้อมูลดีๆแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็สิ่งดีๆก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะมาบอกต่อนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรนะคะก็มาเล่าเรื่องส่งของกลับให้ฟังนะคะ ใครที่ชอบสั่งของออนไลน์นะคะไม่พอใจนะคะสินค้ามา แล้วไม่ถูกใจนะคะหรือว่าถูกใจแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การสั่งของออนไลน์นะคะรัฐจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสมมติว่าเราสั่งอะไรมาก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรแล้วแต่นะคะพอเราเอามาใช้แล้วอาจจะเป็นเครื่องปั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาใช้เสร็จแล้วเนี่ย เราใช้แล้วนะคะเราไม่พอใจนะคะหรือว่าเราไปทำของเขาหักพังนะคะเราไม่ต้องตกใจนะคะหมายถึงชิ้นส่วนของเขาอะค่ะมันแตกมันหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นที่เราทำนั่นแหละค่ะแต่เราก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะคะเราก็เก็บล้างให้อย่างดีนะคะเราก็เก็บเข้ากล่องนะคะสามารถส่งกลับได้นะคะเพราะว่ามันมีการันตีอยู่ในนั้นนะคะเพราะว่าสินค้าของเขามันไม่ Qualität ไม่โอเคนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็เขียนข้อมูลไปว่าเราไม่ชอบนะคะ Qualität ไม่ถูกใจเราก็เขียนไปนะคะเขาก็จะให้เงินเราคืนตามจำนวนที่เราสั่งซื้อเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะอย่าตกใจนะคะถ้าเราใช้แล้วมันพังนะคะหรือว่ามันหักในระหว่างที่เราสั่งมาใหม่ๆนะคะเราส่งกลับได้เลยนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย